บรรยากาศในตลาดทรัพย์สินพลาซ่าอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าที่จำเป็นที่ต้องใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน ทั้งผัก หมู ไก่ ไข่ โดยเริ่มจากแผงแม่ค้าผัก ซึ่งช่วงนี้ราคาผักไม่แพง ยังปรับราคาปกติสำหรับผักในช่วงเทศกาลตรุษจีน จะมีหัวไชเท้า ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ผักกาดขาวราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักขึ้นช่ายราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ต้นหอมผักชีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทผักกวางตุ้งกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ในช่วงเทศกาลตรุษจีน คิดว่าผักจะขึ้นราคาไม่มาก ปีนี้ผักไม่ค่อยแพง ที่บริเวณเขียงหมูซึ่งมีลูกค้าไม่มากนัก ที่เข้ามาซื้อเนื้อหมู ในช่วงที่หมูนั้นมีราคาแพง เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเจ้าประจำ ที่แม่ค้าจะนำหมูที่สั่งไปส่งให้ถึงบ้าน หรือร้านค้า โดยลูกค้าไม่ต้องมาซื้อหมูที่เขียงหมูในตลาด เนื่องจากเป็นการระบาดโควิด สิบเก้า โอมิครอนสำหรับราคาหมูในวันนี้ ราคาหมูสามชั้นอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เนื้อสัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ด้านนางสุนันทา ภูมิวิทยาอายุ สี่สิบสาม ปี แม่ค้าเขียงหมูตลาดทรัพย์สินพลาซ่ากล่าวว่า ราคาหมูวันนี้ก็ยังคงทรงตัวอยู่ และอยู่ในช่วงของตรุษจีน ก็อาจจะมีการปรับราคาขึ้นไปอีกไม่มาก เนื่องจากรัฐบาลเข้ามาควบคุมการขายสินค้าราคาสูง ซึ่งทางภาครัฐก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเนื้อหมู ใครมีปัญหาก็จะเข้ามาช่วยแก้ไขให้ ณ วันนี้ราคาหมูยังคงทรงตัว หมูสามชั้นอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบ บาท หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เนื้อสัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท คาดว่าในช่วงของตรุษจีน น่าจะมีการขึ้นราคาหมูอีก สิบ บาท อาจจะขึ้นเป็น สาม ชั้น ราคากิโลกรัมละ สองร้อยสามสิบ บาท หมูเนื้อแดงจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ที่ขายดีที่สุดก็คือหมูสามชั้น ซึ่งจะเป็นหมูไหว้ ส่วนหมูเนื้อแดงจะขายไม่ดี เพราะว่าเขาไม่ได้นำไปใช้ในช่วงของเทศกาลตรุษจีน แต่ราคาหมูอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่มาก เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี สำหรับราคาหัวหมูจะอยู่ที่หัวละ หกร้อย บาท จากเดิม ห้าร้อยห้าสิบ บาท ทางด้านแม่ค้าขายไข่ไก่ในตลาดทรัพย์สินพลาซ่า หลายเจ้ามีการปรับราคาขึ้นไปแล้วฟองละ สามสิบ สตางค์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม และเบอร์สี่ ตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา โดยราคาไข่ไก่ณวันนี้เบอร์ศูนย์ราคาฟองละ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาฟองละ สี่บาทสามสิบ สตางค์ ไข่ไก่เบอร์สองราคาฟองละ สี่บาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาฟองละ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ เบอร์สี่ราคาฟองละ สามบาทห้าสิบ สตางค์ แม่ค้าขายไข่ไก่บอกว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนมีแนวโน้มจะปรับราคาไข่ไก่เพิ่มขึ้นอีก แผงละ สาม บาททุกเบอร์ ซึ่งได้มีการแจ้งมาอย่างแม่ค้าขายไข่ไก่ให้ทราบล่วงหน้าแล้ว ส่วนแม่ค้ายังไม่ได้ปรับราคาขึ้น ยังคงขายราคาเดิมอยู่ เพื่อรักษาลูกค้าและช่วยเหลือประชาชน
ราคาหมูก็อยู่การทรงตัว แต่ว่าในช่วงตรุษจีนนี้ก็อาจจะมีการปรับนิดหน่อยไม่ถึงกับขั้นมาก
อืม
เหมือนกับที่รัฐบาลเข้ามาควบคุมการขายสินค้าราคาหมูแล้วตอนนี้
อืม
ภาครัฐก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการว่าเนื้อหมูเป็นยังไงมีปัญหาตรงไหนก็เข้ามาช่วยแก้ไขบางส่วน
ณวันนี้
เสร็จแล้ว ณวันนี้
ราคาหมู
ราคายังทรงตัว
ถ้าอยู่ที่เท่าไหร่
สามชั้นอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ เนื้อแดงร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เนื้อสันก็ร้อยเก้าสิบค่ะ
เช็คค่าว่าตรุษจีนนี้จะขึ้นอีกไหม
ตรุษจีนนี้น่าจะขึ้นสักสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสิบบาทจากราคาป้ายอาจจะว่าสามชั้นอยู่ที่สองร้อยสามสิบ เนื้อแดงก็อาจจะอยู่ที่ร้อยแปดสิบ
อืม
แต่ตัวที่ขายดีที่สุดก็คือสามชั้น อาจจะขึ้นนั่นแหละสองร้อยสามแล้วก็จะเป็นพวกหมูไหวเนื้อแดงขายไม่ดีหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้ไปใช้ในเทศกาลตรุษจีน แต่ราคาหัวหมูอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยไม่ถึงกับมาก
อืม
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีค่ะ
หัวหมูราคาเท่าไหร่
หัวหมูอยู่ที่ราคาหกร้อยบาท จากก่อนหน้านี้ก็ห้าร้อยห้าสิบ
คิดว่าตรุษจีนจะเป็นราคาเท่าไหร่หัวหมู
น่าจะเป็นหกร้อยอะค่ะ
อืม
เป็นหัวหมูไหวเรียบร้อยเลยตรุษจีน
ครับในช่วงโควิดตรงเนี้ยลูกค้าจะสั่งสั่งสั่งมายังไงบ้างครับของเรา
ก็ตอนนี้ลูกค้าก็จะโทรมาทางโทรศัพท์ เสร็จแล้วเราก็จะมีบริการเสริมก็คือส่งให้
ถึงบ้านเลย
ค่ะถึงบ้านแล้วก็ลูกค้าก็จะโอนเบี้ยให้เราค่ะโอนเบี้ย
แล้วมีการส่งเคอรี่ด้วยไหม
มีค่ะ ก็คือลูกค้าบอกว่านัดรับกันที่ไหนก็เราก็จะไปส่งให้
อืม
ค่ะแล้วแต่ว่าลูกค้าก็ต้องการแบบไหน